นี่สุดกะไทเกอร์นะตอนนี้เราเย็บด้วยด้ายนอกเรียบร้อย แล้วปัญหาของมันก็คือ ไอหัวตัวเนี้ยชอบเปิดตอนนี้บางติดเข้าไปหมดมาแล้วใหม่หมดแล้วเพราะว่ามันลอกมาแล้วขัดน้ำยากัดกระดาษทรายแล้วติดกลับเข้าไป เสร็จ ตัวเนี้ยมันจะชอบ ปัญหาของมันเลยแหละ จุดโหว่ของมันเลย พอเราติดกาวติดน้ำยาเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็มาเก็บด้วย ยางอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ ยางตัวนี้แห้งและประสาน ช่วยยึด ขอบอีกทีหนึ่ง ตัวยางพวกนี้พอมันแห้ง มันจะประสานดี ติดหนึบ คือติดกาวมันก็อาจจะอยู่แหละแต่เดี๋ยวพอเราประสานด้วยยางตัวนี้เสร็จ เราก็ค่อยเก็บสี แล้วก็เก็บน้ำยาเคลือบ มันก็จะแน่นทำให้หัวไม่หลุด รองเท้าเราต้องดู แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์ ข้อที่มัน หลุดบ่อยเพราะอะไร อย่างถ้ารองเท้าสไตล์นี้ไม่ต้องห่วง หัวตัวนี้แหละ หลุดบ่อยมาก ซึ่ง ติดกาวก็ไม่อยู่แล้วบางคนติดกาวก็ไม่ได้ลอกมานะแต่ของบางนี่บางลอกใหม่ๆหมดเลยแล้วก็ ลอกมาเสร็จก็ ขัดใหม่หมดเลย ก็อยู่แล้วแล้วบางยัง ซีลด้วย ยางตัวนี้ แล้วทิ้งไว้วันหนึ่ง ทิ้งวันหนึ่งแล้วก็มาเก็บ น้ำยาเคลือบแล้วก็เก็บสี ก็ นึบไม่มีหลุด นะสูตรใครก็สูตรมันนะ จากเราเย็บเสร็จเราก็ต้องเก็บ น้ำยาลงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ เก็บ กันน้ำเข้าไง ซีลปิดกันน้ำเข้าอีกทีนึงซึ่งมันจะแน่นอนกว่า พอเราเย็บ อยู่ แต่ปัญหาของมันคือพื้นในสกะพวกเนี้ยมันบาง เมื่อมันบางเราต้อง เย็บแล้วก็ ลงน้ำยากัดเพื่อจะ ซีลกันน้ำเข้า เพื่อไม่ให้น้ำเข้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ น้ำยาซีลผสม เพื่อ การไม่ให้น้ำเข้าเพราะว่าพื้นพวกเนี้ยโอ้ยเยอะไป เพราะพื้นพวกเนี้ยมัน บางพื้นพวกนี้มันบาง โอ้ ซีลเพื่อทิ้งตัวนี้ไว้วัน เราซีลเพื่อให้ตัวนี้เข้าไปเคลือบอยู่ในรอยที่เราเย็บแล้วมาเก็บรายละเอียด ทิ้งไว้วันหนึ่ง เพื่อมันเซ็ตตัว กันน้ำเข้า ตัวนี้ก็ผสมด้วยยางพารา ผสมยันไม่ทันดี เทคนิคพวกนี้เราต้องคิดค้นขึ้นมาเองนะ ไงล่ะ เพราะว่าต้องรีบ มันใจนั่นเร็ว มันเซ็ตตัวเร็วมาก มันซึมเข้าไป ที่ร่อง รอยที่รอยเราเย็บเร็วมาก เดี๋ยวพอมันซึมเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราก็มาเก็บรายละเอียด แล้วลงสีลงเคลือบตอนนี้เราต้อง กันน้ำก่อน เพราะว่าถ้าเราเย็บแล้วเราไม่ปิดกันน้ำ น้ำมันซึมเข้าได้นะ บางก็คิดค้นมา ลองผิดลองถูกมาหลายปี กว่าจะแก้ปัญหาได้ ทำไมเราต้องซีลเข้าไปในร่องที่เราเย็บ แล้วก็ปล่อยแห้งแล้วก็เคลือบ แล้วมันก็ฝังเข้าไปแล้วมาเก็บรายละเอียดอย่างนี้นะ มาเก็บรายละเอียด พวกนี้ต้องใช้ของที่ยืดหยุ่นเหมือนกันก็คือยางกับยาง ใช้พวกบ็อกซี่ไม่ได้นะมันแข็ง ยางมันต้องยืดหยุ่น กาวลงกาวร้อนไม่ได้นะรองเท้าพังหมด พื้นรองเท้ามันทำจากยางพาราเราก็ต้องใช้ยางพารา ในการประสานก่อ